สบายดีพี่น้องสบายดีสุขูสุขคสุมองสุบอนพ่อพ่อกัาเซินเก่าเซินเคยพี่น้องซองน้อไวเมื่อนี้กกับมาเฮือนพ่อน้องไข่ดาวมาเสกเรื่องทีวีนี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่แหละทีวีที่สื่อมากเมื่อวานนี่กันสองพันแปดพันการนุ่นหายอยู่สองพันสี่พี่น้องเนถือว่า อะไรอยู่เนี่คย่อะนวัไินข่าวว้ยินข่าวว่าเลขออกยังแมกระเบือพี่น้องแม่งกระเบือกระเบือมีเสืออะรพี่น้องเลยหรือว่าเลขพีเสือหรือเลขเล่าพี่น้องเลยเออออกเลยโอ้ยน้องมาหายโศกอันีพี่น้อง แรงเบื่อแต่เรเ่อเบื่อซักแม่ตอนแ้วแต่ว่าถือถือแล้วถม่ช่อยู่ได้ยังไงาแต่ว่าก็้ก็ต้องที่คต้องลงทุนเนาะไปทุกคนงอาจมเงินนะอันไปบเ่ยสยแล้วาตายอย่างไรหนงต้องติอสาตายอยู่เรัเสียไปม่สิบนกว ฮ่าสั่งในบ้านเหระพี่น้องเอ้ยมาจูนมาจูนจานดาวเทียมหรือว่าทีวีให้นอกเนี่ว่าไอ้นาะใครไดาจังสิบูไไปเบิ่งโทรศัพท์เพื่อนผู้อื่นเนาะว่ามันก้องทำกันขึ้น กด้นม่ตักมันหางลยัไงนเนี่ยตดนเนเิดเจ้านี่ยเงเกลียเงี้ยงเเกล้ยงานเกี้าเนเก้ยนกี่อันเี้ยงใหนเกี้ื่นเกลียเงินเี้เงินเลี้เงเกลี้ยเงนลียงเงินเกลี้ยงเ้ยงเจินเกลยเริเลยงังนเลอยเนเกื้ยงเงเล้ยเเก้นเยงเนเกล้เนเ้ยเงเลเนเกล่อนียิเยเลน่ะ ตัวาก็ัดพ si> ่อขากันใ่ห่ายเอื้อยจะา่ยยายด้เนี่แหลกพี่นเลยการ้อนพ่อวันเนมาหดาเป็นกับประมาณใจหมามันสิออกหรือบ่าออกอหรือเ่อ่านะเพราะว่าเป็นวันนี้แหละพันเทวคือลูกขาเพ็นาหนโชนี่พี่น้องลูกน้องไข่ดาวเพิ่นก็มาห้โซคเส้นเกาเส้นเคยอะไรบขามมีเงินเะยว่าขอนย่ฟ้ลาลกว่าพอเรยนนันคือานมนมันว่า แล้วถนมาชเหาแบบออรีน่อือทรายละเพื่นกับงูคือการจะแหละแต่ย้าย้พ่นะออกมาย้ายแล้วว่าคุ้นคุ้นคุ้นกลายว่ามาคุ้นหาเลยครับคันทาวะนั่นารคันวงให้โชวล่ากับผู้หาสารได้มากครับผูหาสาระจำพุดกีน้องเลยเหต้นให้น้องเหตุต้นให้น้องอีกกับผัวน้องให้น้องและผู้ที่ตามนั่แหละน้องไข่ดาวนี่เป็นกบมากับโศกเลยพี่อนเอ้ยน้อยนี่หน่อยตัว บาทำมาบอกเชอาเนี S <S ่ยว al> ่าเลียงออกแล้วฉนออกยังออเมกระเบื้องอาท่านคิดว่าเออเสรจแล้วะเขาเยเนาะ้นเยอเนาะข้ขามทนาทำพุอยูในวัดนว่าเนี่ย็กน้อยจกจีน้อยใช่ไหมพี่น้องผเนาคลิปนี่คือคลิปน่องไข่ดาวมาหายโซ่พี่น้องด้ยหายโซ่ตรงๆเลยเลขแม่กระเบื้ออ่ะ อ๋อปวดขาทีดน้องพี่น้องว่าเพื่อนใช่ไหบอกพอหรือว่ามากินข่าวน้ำพอเนี่ยไบ่ใช่บอกไม่กระเบื้องอ่ะบ้านบางคนบังเอิญบังเอิญพี่น้องเลยบังเอิญหลายบังเอิญน้องมาถ่ายคลิปหนาวน้ำพี่น้องบายพี่พี่น้องได้แล้วป่เต็มเต็มต่ออีกได้เลยไม่กระเบื้องเหรอเว่ะอู้หึ่ยน้อง บอไดไไปซื s <S <inaudible> <inaudible> ้อเ uh ้ยวนนั <m m ่นช at ื um ่อแล้วห um> ูชิดบาทเลยเปลี um> ่ยนใจลงมาหูแล้วพันกี่งยานมันมาชื่อจีได้เงินเลยออกอีนั่งบอกไอ้ลีเผื่อมหาโซ่นานแหวนนถือบ่น่ะเออถือคนถือได้ะแม่แม่เจ๊ใส่แดกถือพี่น้องเลยแต่เพื่นใส่หูเท่ากับโบหู่ ลูกขน้อยแล้วคุณมาบอกก็เลยบอกน้องบอกไปทัวนั่นแหละเขาจ้าชื่อกะถือกัน้อยชื่อมูลาพันจีนี่มูกของแมูลาสองบาทหักิสอบาทเป็นเงินบาทกันอบาทเนาะเงนพันเจ็ดรติมันกันสองบาทหัิดตังค่าช พันกี่วะสี่บาทแม่สามบาทสี่บาทนี่แหละถ้าเป็นเงินผังไทยเนาะเป็นเงินบาทบาทถ้าเป็นเงินเล้าเข้ากันเองกับพันกี่พี่น้องเลยหนึ่งพันถ้านเงินเล้าเท้าถ้าเปรียบเป็นเงินไทยรือว่าสามบาท,บาทสันนี้แหละพี่น้องนี่แหล,ล,ล,ละคือเพื่นมาห้โซ่แต่บางคนการสิคิดมองได้ พอเอฟซีผนกาถาเข้ามาโอ้ยบาวขวานมาสันสงสัยเลขกสองแมกกระบือวันสิบเก้ย่งก็เพิ่นว่าในแมกรบือสิบเก้าหาเก้าบ่เก้าเกอเมื่อคืนนี่ผืนกาถามาว่าทรงเซิ่นถือผ่นซีมาห้าห้าแต่ห้ากมันพโตเขาบไ่ได้ต่อเพิ่นกับผู้ากเพินมากมื่อคืนกเ่นาเนาะเป็นบ้านเมืองฮานเพิ่นแล้ว ว่าเคุนว่าแมงมาเด้อยอันแมงมาว่าเขียนจันเป็นเล็กหมาเนาะท่านพี่น้องกับแมงม่าเขามาอีกตัวเขามาเรียนกันนั่นแหละมาเรียนกันนนั่แหละกะท้าบิึงล่อต่อไปพี่น้องเอ้ยผมมันดำเนาะเป็นเล็กหมาว่าชอบมาอีบ่อหรือจังไดท่าออกมาอีบานี้ถือว่าเพิ่นให้โชคเพราะว่าเพิ่นกาบอกมาอันก็ไล่งวดแล้วออกมาบอกเพิ่อนบอกกบแม่เพิ่นว่าใช่แม่นะ สให้เงินให้แม่มาสันโดแต่เขาเป็นคนโดพอตายไปแล้วกันยังใหม่โศกคือเก่าโดยแต่แต่ขันนออ้เมื่อวานในขันนอไอ้นนั้นพันชีสุร้ายผัดเงินบ่พอเงินบ่มีแล้วแบบพามาเอาญาติบ่มีให้เขาก็เลยว่าเอาเพิ่นเช่นเงินห้องพันกี้ลองเสี่ยงมั้งเนาะเป็นเงินเซนเขาพี่น้องเอ้ยเงินเซนเขา จาเข้าพักออกกับจักรซีเรียจักบาทบอหามเรือจักพันเลือหักซาวจังชิบก็สีเรียประมาณสองร้อยบาทนี่แหละประมาณสองร้อยบาทกะพอได้บรรเทาไปพี่น้องใายเพี่นว่าจะเอาหูหาพันกีบบัตรบริไปซ่อมสียใจเพิ่นบริยินได้ยินยหญ่บุรีรัมย์นนี่ถ้าเพิ่น ถ้าเพิ่นได้เงินว่าเลขออกแม่กระเบื่อนี่โอ้เสียใจอย่างนางหน่วงเลยแต่ว่าเพิ่นเสียว่าโใจดีที่มาทำบุญอยู่เดินให้ลูกไปดานับเพิ่นกลางมุทนาให้บอกเบิร์ดคุ้คุ้นห่านอนก็ให้ไปให้โชคให้ลาะเบิดทุกคนแล้วพี่น้องเอ้ยโใจดีเป็นอูเบิร์ดแย่งเฮาว่าเพิ่นสวยเฮาลูกเอ้ยว่าไปมีให้เพิ่นมีโชคมีลาะเด้อว่าก็ภาวนาให้ลูกไปนั่นอยู่วแตุ่กคน อันนี้กะคนกระถือกลบคนร้ายคนติบแด่ได้มไปยันเก็บดุนอกนะกามันติดระกองอ่ะนะเขามาสืกระถึเอาลน่าสื้อ่องเถือนนะมันถือเอาไปกองโทแล้วก็เปากะเพิ่นกระบอกกะเล็กกาแกงท่านี้กระถืเจะข่าวปกืิบุมีเงีนพี่น้องมัยิ่งสื้อแต่มาเนวนี้ย่่ว่กเลยยายถนสื้อซะแต่เม่กูเบื่อ อันี่จะบอกซื้ออเด้บอกื้อยของท่องไปกับนยยันละน้องมาหาโเมื่อนี่นึกเงินว่าหาสางมาเบิ่งจานดาวเทียมหรือว่าทีวีให้น้องบ่โดนเด้สันเทสารเอกสางประจำบ้านเข้าได้พี่น้องเลยสางประจำบ้านนั่นแหละไปหาเผืนแน่หาผืนมาเบิ่งมาแย่งให้ผืนเีวืนนองช่วยแหละนี่ก็ พอไใหายนอกไไปเพื่อนคนอื่นยังเดิกเดินเดินโอ้ยมขึ้นนี่กัดสี่ทุกหาทุกเอื้อไปน้าเอาดีเพื่อนกบปูตนอนแล้วนอนเมื่อมายังไปเล่นนอกงมานอกกแ่กับเพื่อนยังไปได้มาเพรว่าอื่นทางเขาไปเอาน้าเอาูีเพื่อนก็นอนลบโอ้ยเลเพื่อนไปบ่งทีวีอยู่เพื่อนคนอื่นจนสี่ทุ่มนอนลบสี่ทุ่ม

ภาษิบอกลายห่างพี่น้องเอ้ยพ่อมาฮอรนนี่ละกันห้าสีในล่าคลิปจะเพียงเท่านี้คลิปนี้ก็คือน้องไข่ดาวมาให้โซ่คือว่าเลขแมงกระเบื้อันนั่นเองพอกันคลิปหนาด้วยพี่น้องเด้อว่าชุดหนาเพี่ใช้โซกยังแน่งได้เงินอ้ายว่าเลขมากบ่กชุดหนาค่ะล่อกันต่อไปพี่น้องเอ้ยาษาเน้นนอนด้วยบอกคันบัรถือและตบบ่ากันแมนได้กับพอกันเขียนคลิปหนาด้วยพี่น้องเด้อสบายดี